สวัสดีค่ะ วันนี้มีสร้อยคอสวยๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เริ่มกันที่ลายนี้เลยค่ะ คือเป็นงานลายเกลียวเกล็ดมรกตนั่นเองค่ะ ลายนี้เนี่ยจะเป็นงานโป่งเส้นใหญ่เลยนะคะ ตัวสร้อยค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยค่ะ ลายสร้อยนะคะจะเป็นเกลียวนะคะ เกล็ดมรกต2เส้นนะคะ ถักเกลียวอย่างนี้ค่ะไปทั้งเส้นเลยนะคะ ความยาวเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 21 นิ้วนะคะ ใส่กลางๆกำลังดีนะคะ ห้อยจี้พระสวยมากเลยค่ะ แบบลายเม็ดพริกไทยค่ะ งานแต่งข้างด้วยนะคะ สายสร้อยนะคะ เป็นงานเม็ดพริกไทยนะคะ ตกแต่งด้านข้างเป็นงานตุ้มแล้วก็คั่นมีนาด้วยค่ะ งานเม็ดพริกไทยนะคะ ก็จะเป็นงานขัดเงานะคะ ไปทั้งเส้นเลยนะคะ เวลาโดนไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะวิ้งวับมากเลยนะคะ ยิ่งมีแต่งข้างตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน่ารักมากเลย ลายที่ลูกค้าหลายๆท่านกำลังฮิตมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือลาย8เสานั่นเองค่ะ8เสากลมโป่งนะคะ จะเป็นงานตกแต่งด้านข้างด้วยค่ะ เป็นงานคั่นตุ้มพร้อมกับคั่นมีนาเลยนะคะ สายสร้อยนะคะ จะเป็นงานถัก8เสากลมๆโป่งๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย ลาย8เสาเนี่ยก็จะมีทั้งเป็นงาน8เสาล้วนนะคะ หรือว่าจะเป็นงาน8เสาแต่งข้างแบบนี้นะคะ งานถักมัดซีค่ะ นี่เลยค่ะ งานถักมัดซีเนี่ยถ้ามองผิวเผินงานจะคล้ายๆกับงานเบนกลมเลยนะคะ แต่ว่างานถักมัดซีค่ะ ตัวสร้อยเขาจะเป็นเส้นเล็กกว่า แล้วก็รายละเอียดของงานถักของเขาเนี่ยจะแน่นกว่าด้วยนะคะ จะเป็นงานเส้นเล็กกว่านะคะ พร้อมกับงานตกแต่งด้านข้างค่ะ มีเป็นงานตุ้มพร้อมกับคั่นลายดอกพิกุลด้วยค่ะ ตัวตุ้มของเขานะคะ ก็จะเป็นงานฉลุลายดอกพิกุลให้ด้วยนะคะ งานถักมัดซีนะคะ แน่นๆเลยค่ะ นี่เลย เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงมากๆเลยนะคะ ลายนี้นะคะ หรือจะเป็นงานมัดซีค่ะ ตกแต่งด้านข้างเป็นงานลายดอกพิกุลทั้งหมดเลยค่ะ เป็นงานพิกุลกลมเลยนะคะ งานสวยๆประณีตมากๆเลยนะคะ ลายเบนกลมแต่งข้างค่ะ นี่เลยค่ะ งานเบนกลมนะคะ ก็จะเป็นงานถักโปร่งขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ จะเป็นงานท่อกลมๆแบบนี้เลยนะคะ งานเขาตกแต่งด้านข้างค่ะ นี่เลยสวยมากๆเลยค่ะ เป็นงานลายกลมนะคะ จี้ลูกบอลนะคะ ที่ตกแต่งลวดลายฉลุเป็นงานลายไทยเลยค่ะ เป็นงานลายดอกพิกุลด้วยนะคะ นี่เลย งานค่อนข้างสวยละเอียดปาณีตมากๆเลยนะคะ ความยาวเนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ 23 นิ้วนะคะ สามารถสวมหัวได้เลยนะคะ ใส่สบายๆเลยค่ะ หรือใครชอบงานเรียบๆนะคะ เน้นเรียบๆใส่สบายๆนะคะ นี่เลยค่ะ งานถักเปียค่ะ งานเชือกถักเปียนะคะ สายสร้อยนะคะ ก็จะเป็นงานขัดทรายให้ด้วยค่ะ ตกแต่งลวดลายนะคะ จิกลวดลายขัดทรายไปทั้งเส้นแบบนี้เลยนะคะ ความยาวอยู่ที่ 23 นิ้วค่ะ ใส่สวมหัวได้เลยนะคะ เป็นงานห้อยพระด้วยนะคะ ใส่สวยๆห้อยพระสวยกำลังดีเลยค่ะ ปิดท้ายกันด้วยลายยอดฮิตเลยนะคะ ลายคอตกิดนั่นเองค่ะ แต่ว่าคอตกิดเส้นนี้จะเป็นงานเส้นใหญ่เส้นโปร่งนิดนึงนะคะ ลายคอตกิดนะคะ เป็นงานเงาล้วนค่ะ ขัดเงาล้วนเลยนะคะ นี่เลยแบบเกลี้ยงๆเลยนะคะ ความยาวอยู่ที่ 23 นิ้วเช่นเดียวกันค่ะ สามารถสวมหัวได้เลยสบายๆเลยค่ะ ลายนี้เนี่ยใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะ ลายที่แอดมินมานำเสนอให้พอจะถูกใจลูกค้าทุกๆท่านไหมคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเส้นไหนนะคะ สามารถทัก inbox มาได้ทั้ง Facebook แล้วก็ทางไลน์ทางร้านได้เลยนะคะ